มาครับ เพื่อนๆมาดูรังผึ้งครับทีนี้ หลังจากผึ้งกินดอกปาล์มแล้วมันก็ทำรังผึ้งเล็กนะครับ ตามคาดครับ แต่ไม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 ่ ใช่หรือวะเห็นอยู่วะ มันย้อนแสงบ่ นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ผึ้งเล็กครับ เราก็จะได้กินน้ำหวานมาแล้วครับ เอาเยอะบ่ เดี๋ยวเราจะทำการเอาผึ้งมากินนะครับ เออ ได้ไหมเกาะไว้ โอ้ เดี๋ยวไปเอาไม้มาเกาะกันครับ ทดสอบดู
ง่ายอยู่เลยละเป่ามัน
เออง่ายอยู่ไร
เป่าหัวน้ำมัน
ใช่หรือเปล่า
นี่ได้อยู่ได้
ฮะ
หัวน้ำมัน
เป็นหัวน้ำอยู่บ่ เป็นนี่บ่
หายเลย
ฮะ มันต้องอันนั้นก่อน ควันก่อน
กลับกลับตามโมก ดอกปามบอก
เออเออ เดี๋ยวนะครับเป่าควันก่อนครับต้องใช้ควันเป่า นี่ครับเราต้องใช้ดอกปาล์มให้เป็นประโยชน์ เอาละครับเอาเลยเด้อ ดูสิ เป็นน้ำหนูยังเฮ้ย เป็นน้อยนึงวะ เออเป็นอยู่เป็นอยู่อยู่หัวมันน่ะ
มันอยู่ในหูมันน่ะล่ะ ย้ายมาบ่ ย้ายมาแต่พุ่นนะ
เออ
ไถ
มันต้องเดินห้าคือโบราณเนาะน้ำผึ้งเดือนห้าเนาะ เราต้องใช้ควันนะครับอย่าเอาไฟเผาเขานะครับผม เดี๋ยวหัวพาขึ้นไปตัดงาอย่างนี้ลงมานะครับเรารอรอดูดูดูกันครับผม <laughs> ไปแล้วบอก
ไปจะไปฟันขึ้นที่น้อยเดียว เรียกว่าเอาแปด
เดินทางไม่เด้อลูกเด้อ นี่พอขอก่อน ขอแหกมานปีก่อน
ขอชิมก่อน
ในที่สุดเราก็ได้กินน้ำผึ้งแล้วครับ น้ำผึ้งจากสวนปาล์ม
สดสด สดจากธรรมชาติ
จากธรรมชาติเลยครับ
ปลอดสาร
นี่แหละครับการรักษาระบบนิเวศ อันนี้ก็คือน้ำเขาจะยังไม่เต็มเท่าไหร่อันนี้รีบเอาก่อนครับปกติก็ต้อง เดือนห้า นั่นบอก ดู เนี่ยดอกปาล์มใช้ให้เป็นประโยชน์
โอ้ยเต็มเท่านี้เลยอ่ะ
บ่เต็มแล้วมันบ่
เต็ม
เราจะมากินกันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ พอกินน้ำผึ้งนี่มันจะคึกเด้อ
เต็มเหรอ
ไปเด้อไปทำรังใหม่เด้อลูกเด้อ พ่อขอก่อนตัวนี้
ล่างเลยล่ะ ดักเต็มอยู่
โอ้เต็มบ่ โอ้เต็ม
เอ้า
นี่ครับเพื่อนๆ
ล่นออก
ว้าว
โอ้ยสมบูรณ์มากเลย
สุดยอดครับสุดยอด
เนาะ สมบูรณ์แล้วนี่เลยนะ
เออเออ
เต็มเลย
เดี๋ยวเขาก็จะไปหาเกสรจาก ต้นปาล์มใหม่ครับ ว้าว
ดูนะ
โอ้
โอ้เลยนะ
ปูดหนำมันเฮ้ยใส่หรือเปล่า
เอาไปบีบเตอร์ถุงบ่
กินแล้วแล้วนี่ดิเผื่อ ไม่ ดูว่า
ปาดผีมันจะไปตัด ปาดผีเลย
ไปตัดกินคนละครึ่ง
เอาถุงมาเจอก็ ปาดกินเป็นละน้อยนะมันกินไปบิ้งกันนะ เฮ้ยนะนะ ยางมันละอ้อปาดกินเลยเออเนาะเออ
ป้านนี้บ่ ต้องหาถุงมาห่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตองกล้วย อ่า โอ้ชักเลยเดี๋ยว ว้าวยอด ผ่าเลย ดูครับเพื่อนๆ น้ำผึ้งจากเกสรปาล์ม
เต็มเลยครับ ประมาณ
นี่
ครึ่งกิโล
โอ้โหนี่
เกือบกิโลด้วยนี่
แม่นบ่
อืมหนักเลย
นะ ถ้าป้าไว้อีกประมาณสักสองอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ครับ
เต็มเลย ผักเริ่มเลย
ถ้ามันผึ้งน่ะถ้ามันเมาควันมันละไม่หาย
คนก็เริ่มเมาแล้วครับ
<laughs> มันก็ไปไว้ที่พุ่น
เฮ้ย
ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เออมันย้อยลงห้างนี้
น้ำมันปอด โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าการรักษาสมดุล ของระบบนิเวศ แล้วก็ได้ประโยชน์จาก ตรงนี้ครับ อือหือ
หอมดอกปาล์ม หอมดอกปาล์ม
อ่า
หมอบ ควัน เมาควัน
ไปกินในร่มครับ เอาไป เอาไอ้ตกเฮ้ย อืม อ่ามัน คุกดินคุกฟูนนะครับพี่น้องอืมหวาน ไปบ่ ว้ายได้กินน้ำผึ้งแล้วหวานคักพี่น้อง หวานจนแหมคอครับ <coughs> น้ำยังใสอยู่ครับพี่น้อง อือหือ
สดจากต้น
อืม
เอ้ยนี่ล่ะเป็นไง
เวทตกเหรอ ตก
กินขี้มันเล็กมา ที่นอนนะ
คึก
หอม
มือแรงคึกครับ อือหือ ลูก ไปหาไหมไปหากินโรคปั๊มไหม
ตัวอ่อน
มุมเขาแล้ว
เจ็บคอหาย
หวานแห้งเนาะน้ำผึ้ง นี่ครับพี่น้อง อือหือ
นี่ไหมเฮ้ย อืม
เบิ่งน้ำ นี่เขาเคลียร์ออกอย่าไปขามันเด้อพี่น้องเด้อ ผึ้งมิ่มนะ เวลาเขาเห็นเขาเอาควันครับเอาควันไล่มัน แล้วมันก็จะหนีอย่าเอาไปไฟไปลนมันนะครับ พวกผึ้งพวกนี้เขาจะมีประโยชน์ในการผสมเกสรของพืช ต่างๆนะครับ ผมจะบเผาเด้ ครับบ่ เป็นนางแล้วบ่เออเป็นนางเฮ้ยกินกับนางมันนี่นะ นี่นี่เอานางมันคุยมันนี่ อืมเฮ้ย
อ่า พอดีเลย ให้ดูกันหลายๆมุม
มึงเอาหน้างมันนี่ เอาแม่เอาแม่นี่
แก้หวาน
ไม่กินข้าวอิ่มตัวนี้เนาะ เออแก้หวานเหรอเบ้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำผึ้งครับ ก็บ่
เมาครับ
เมาน้ำผึ้งมึง
เลียมือ
เอาไปลูก
แล้วกูมาก่อมึงบอก
เนี่ยเราไปเอ็ดกบเกลือมันเป็นมองมันได้ทุกปีอะ
ไม่ตู
วิกายนี่ก็ไม่เอาป้าไว้ ป้าไว้ทำขยายเนาะ นางน้อยมึง
คอเลย
เห็นบ่ พอบ่
คอ
พอละ
เสื้อถุงมาแช่ตู้เย็น
ตัวเลย
โอ้ยหมดแล้ว
บนมีห่อแล้วกินมดอยู่นี่แล้วกระเทือนสี
อืม นี่อร่อยเดียนิ้ว อร่อยยกนิ้ว
ตาดีเนาะมึง
หาไข่ต้ม โอ้ นี่เด็ที่หูนี่ดิ เอา
เอามาใส่จอดเสื้อก่อน
เออเลาะให้มันส้ม
โอเคครับได้กินน้ำผึ้งจากสวนปาล์มแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้เบิ้งเด้อเด้อ
กินอ่างเด้อเงี้ยเงี้ย
มันหวานแห้ง มันหวานชนิดแบบจนแหบคออ่ะ น้ำผึ้งแท้เลยครับอันนี้นะ
กินดอกปาล์ม
อือหือ
แท้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของแท้ไม่เหมือนจากขวดครับ กะขอจบคลิปสำนี้แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ